สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ นี่คือรายการ GRG Gamer Review Gaming นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Minecraft นะครับ เพราะวันนี้เราจะมารีวิวเกม Minecraft กันนะครับ เป็นเกมที่ โด่งดังมากนะครับ ฮิตกันมากมายครับทั่วโลกเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เรามาอยู่ในโหมด Single Mode นะครับ โหมด Survival นะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ในหมู่บ้าน NPC มีเหี้ยอะไรวะเนี่ย มีเตาเผานะฮะทำไมต้องตั้งอย่างนี้ก็ไม่รู้นะครับผม มีลาวา ลาวา ลาวาเพื่ออะไร ก็ไม่รู้นะครับ เข้าในบ้าน โอ้ มีโต๊ะ เฮ้ยมันโต๊ะมันทำไงวะเนี่ย เจ๋งว่ะ อยากนั่งว่ะ เฮ้ย มีกล่องนะครับ โอ้ ข้างในมี โอ้ obsidian นะครับ มันไปขุดมาได้ไงวะ iron pickaxe ขนมปัง แอปเปิล รองเท้าเหล็ก รองเท้าเหล็ก ขนมปังทำเคี้ยอะไรได้ อาจจะมีการโกงกันนิดหน่อยนะครับ ใช้ too many item ก็ ไม่อยากใช้เท่าไหร่นะครับ แต่เพื่อความเกรียนนะฮะ เราไปดูหมู่บ้านกันดีกว่านะครับ โอ้ เป็นหมู่บ้านที่ว่างใหญ่จริงๆเลย โอ้ปลูกโกโก้คันกันด้วย เราไปดูโกโก้คันดีกว่า นะครับ หลายๆคนที่เป็นคอเกมนะครับ คงรู้จักเกม Minecraft กันดีนะครับ คงไม่ต้องอธิบายกันมากมายไก่กองนะครับ โอเคนะครับ ดูนะไม่มีเคี้ยอะไรเลยครับ ไปดูกันอีกนะครับ โอ้ ตึกเอนี่มันคืออะไร ทางเข้าบ้านเกรียนว่ะ เฮ้ย เข้าบ้านไงวะ เคี้ยแม่ง มึงเข้าบ้านได้ไงวะ โอ้ โดนขังเหรอเพื่อน โอ้ ดูชั่วเนอะ โอ้ อะไรวะเนี่ย อ๋อ ฟินนะครับ ทำเอาไว้ทำลูกธนูนะครับ โอ้โห แม่ง บ้านเกรียนที่ไหนเลย มีคนอยู่ข้างใน2คนนะ ออกไม่ได้มาหลายปีแล้วนะครับ เป็นหมู่บ้านที่เหี้ยมากเลย นี่มีอะไรอะ บ่อน้ำตูม โอ้โห ข้างในมีความลึกลับนะครับ อาจจะมีประตูลับอยู่ก็ได้ อ๋อ เหี้ยขึ้นได้ไงเนี่ย คือไงวะเนี่ย ในกรณีนี้นะครับ แอะ ชิว เฮ้ย ถ้าไม่มีเนี่ย ตายคาท่อ ตายคาบ่อนะฮะ มันบ้านเหี้ยแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้โห โอ้ วัซับหมอ คุณหมอใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปรบกวนหมอแล้ว โอ้ อะไรวะ ไม่มองหน้ากู เคยเห็นคนเหรอเนี่ย โอ้ซับกายไอ้แกะ น่ารักอ่ะ เนี่ยทำเดินหันตูดหันตูดแล้วตูดเหรอตูดเหรอกูไม่ใช่แก โอเคนะครับเราจะได้ขนแกะมาแล้วนะครับ โอ้ทำอะไรต่อดีนะครับ เกม Minecraft เนี่ยผมก็เล่นมาพอสมควรแล้วนะครับแล้วเปิดเซิร์ฟอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ เป็นเกมที่สนุกแม่งนะฮะ เราเสียเวลานะฮะบินแม่งเลยล่ะ นะครับเป็นเกมที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์อย่างรุนแรงนะครับโอ้แกะดำ โอ้ fucking แกะ yeah yes ขนแกะนะครับ เกมที่ แถวบ้านผมเขาไม่คิดกันนะครับก็เหตุผลก็คือว่าแม่งภาพปัญญาอ่อนว่ะ ภาพมันเหลี่ยมว่ะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับไปถามคนสร้างเกมนะครับว่าทำไมต้องเหลี่ยมแต่ผมเดาๆนะฮะ เหลี่ยมนะมันเป็น รูปทรงที่เรียงตัวกันได้ดีนะครับความคิดผมนะฮะผมก็ไม่รู้ โอ้ยอีกแล้วบ้านเหี้ยนะ อ๋อเวนเอ้ย โอ้ what's up guy Oh where you fucking here แม่งแกะเต็มเมือง แกะเต็มบ้านเต็มเมืองหมดเลย มีอะไรมั่งขอทุ่งข้าวสาลี ทุ่งข้าวสาลีบ้านเล็กๆ ทุ่งข้าวสาลีก็ทุ่งข้าวสาลี สักครู่นะครับ โยซับกาย ตอนนี้กำลังอัดคลิปอยู่นะครับ ฮัลโหลครับ คุณมิสเตอร์ซีซีครับ เฮ้ย what's up มิสเตอร์ซีซีครับตอนนี้อัดคลิปอยู่นะครับจริงๆนะครับเชื่อมั้งดิ ครับอยู่เป็นเพื่อนคุยก็ดีอยู่เป็นเพื่อนคุยก็ดีนะครับนี่มิสเตอร์ซีซีนะครับ ครับอะไรครับ ตอนนี้ก็อัดคลิปอยู่นะครับก็ดีนะครับจะได้เป็นเพื่อนคุยสักหน่อยนะครับมิสเตอร์ซีซีนะครับ ที่จริงผมได้เข้ามาอัดคลิปด้วยนะครับแต่ว่าพอดีเขา เครื่องเขามีปัญหาเรื่องฮามาชินะครับ ผมไม่รู้ทำไงนะแก้ไม่หายสักทีโอเคนะครับหลังจากมาทัวร์หมู่บ้านแม่งเคี้ยนะฮะ ก็ไปดูหมู่บ้านอื่นกันดีกว่านะครับ นี่เป็นทางใช่ไหมวะเนี่ย นี่เป็นทางเคี้ยเลยนะฮะ ดูแผนที่ดีกว่านะฮะมันจะมี หมู่บ้านเล็กๆกว่านี้อีกเปล่าวะ อ๋อมีทะเลนะฮะ ทะเลเหี้ยๆกับหาดทราย กากนะฮะ โอ้มีใบบัวด้วยนะฮะ ขึ้นมาเหยียบได้นะฮะโหแม่งเกรียนว่ะใบบัวไม่จมอ่ะคนเหยียบซาด โอ้มีต้นไม้นะฮะ ต้นไม้ใต้น้ำ อยู่ได้ไงวะเนี่ย โหแถวนี้วิวดีมากนะฮะ ครับผม ไหนๆก็มิสเตอร์ซีซีมาแล้วนะครับก็ขอถาม เหตุผลหน่อยนะครับว่า ทำความคิดของคุณนะครับทำไม Minecraft ต้องเป็นสี่เหลี่ยมครับ
ไม่ทราบมันเป็นเอกลักษณ์เลยครับสี่เหลี่ยมคือเอกลักษณ์อะ
เป็น เอกลักษณ์ใช่ไหมครับ
ครับมันเอกลักษณ์ประจำเกมอะ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกเพราะผมไม่เล่นเล่นนะ
โอเค โอเคเป็นเอกลักษณ์ในเฮียโอเคนะครับ <laughs> บ้านนี้ไม่มีเฮียอะไรฮะวันๆก็ทำแต่ทุ่งข้าวสาลีแล้วไปผลิตโกโก้คั้นในโรงงานนี้นะฮะ ไม่มีนะ ไปสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นมีแต่แกะ ไอ้เหี้ยแม่งโลกนี้มีแต่แกะวะ เฮ้ย แต่แกะนะฮะโอ้เจอแต่แกะจริงเว้ย แกะขาวแกะดำโอ้นับแกะ ขาวดำขาว เฮ้อ ไปทัวร์กันต่อนะครับ แล้วยังหน้าคนอีกหน้าไม่เหมือนทั้งโลกอ่ะ หน้าก็เหลี่ยมฮะเป็นหม่ำจกมุกกับเราเนี่ย <laughs> ไปดูกันที่ทะเลทรายนะครับ สู่ความเวิ้งว้างไกลโพ้น ไม่มีอะไรฮะ มีแค่ทรายฮะ ทรายก็ทำได้อย่างเดียว โอ้ยกระบองเพชรอ๋อ fucking กระบองเพชรเมื่อ เชี่ย อ๋อผมลืมเปิดโหมดนะฮะโอเคบินต่อไปนะ นี่คือผมกำลังวาดแผนที่อยู่นะครับ เผื่อไว้คราวหน้าจะได้ไม่หลงนะครับเวลามาซ้ำไข่กลางทะเลทรายนะฮะ <laughs> มีแต่ก้นกระบองเพชรเนี่ยฮะ ไม่มีอะไรเลย นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะฮะก็ฝากทิ้งท้ายเป็นการบ้านให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับว่าทำไม Minecraft ต้องเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ สำหรับความคิดผมก็บอกไปแล้วนะครับว่าเป็น รูปทรงที่เรียงตัวกันได้ดีนะครับเหมาะสำหรับการสร้างนะครับ ถ้ามีความคิดเห็นยังไง บอกไว้ในคอมเมนต์นะฮะอยากรู้มากทำไมไม่ต้องเหลี่ยม เหลี่ยมทุกอย่าง นะหลายคนก็ถามผมนะทำไมต้องเหลี่ยม มันมีอะไรไม่เหลี่ยมไหม ไม่เหลี่ยมทุกอย่าง จนแม่งคนเล่นจะควยสี่เหลี่ยมอยู่แล้วนะฮะ เฮ้ย เครียดนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับฝากไว้คิดด้วยนะครับว่าทำไมต้องเป็นสี่เหลี่ยม จำเป็นมากนะฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ